กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการบูรณาการดินนะคะกับดิฉันวราภรณ์ ยารังษีค่ะกับเราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสวันนี้น้ำอ้อยมาอยู่คู่กับมิสเตอร์ฮิวมัสของเรานะคะซึ่ง ลูกค้าตอนนี้ประมาณ 20% ของเรานะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการกักเก็บน้ำไม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ค่ะที่น้ำอ้อยจะมาทำก็คือน้ำอ้อยจะมาช่วยเหลือกับเกษตรกรที่ ไม่สามารถจะเก็บน้ำอยู่เพราะฉะนั้นน้ำอ้อยใช้พื้นที่ของหน้าบ้านโซนหน้าบ้านของน้ำอ้อยเลยนะคะแล้วดูว่าความบ้าของน้ำอ้อยจะไปขนาดไหนนะคะถ้าเกิดใครติดกำลังมาดูน้ำอ้อยนะคะติดตามเนี่ยให้กดติดตามเลยนะคะกดติดตามข้างล่างเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีคลิปอะไรดีๆก็จะขึ้นมาให้ดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำอ้อยจะพาดูนะคะวันนี้น้ำอ้อยทำกับน้องฟิว2คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันว่าน้ำอ้อยจะสามารถ เปลี่ยนพื้นที่โซนหน้าบ้านซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะอันนี้คือทางลงบันไดลงจากตัวบ้านน้ำอ้อยมานะคะแล้วก็ หน้าบ้านเนี่ยมันมีบ่อเก่าอยู่คือบ่อนี้นะคะ บ่อเนี้ยปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยน้ำอ้อยเลี้ยงเป็นปลาเล็กๆนะคะแล้วก็ทีนี้ทิ้งบ้านไปนานนะคะบ่อก็แตกร้าวเลยก็มีคนบอกว่าเอ้ยฮวงจุ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เราก็พยายามมองตอนแรกก็จะทำบ่อเนี้ยความตั้งใจแรกเลยนะคะตอนแรกอะน้ำอ้อยบอกไว้ก่อนว่าบ่อเนี้ยตอนแรกอะตั้งใจจะทำเป็นบ่อปลาคราฟทีนี้เราก็มาคำนวณเลย1 2 3 4เอาเราเป็นเกษตรกรนี่เราก็มานั่งคิดอีกว่าถ้าเราเป็นเกษตรกรอะหมายความว่า เราต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ เขาเรียกอะไรคะทำ1อย่างได้ประโยชน์4อย่างนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะรู้ว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างมากกว่า1อย่างตอนแรกกะว่าจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะระดับความลึกเดี๋ยวน้ำอ้อยลงไปให้ดูนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยก็ต้องปีนลงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยลงไปให้ดูนะคะ ระดับความลึกของเราอยู่ที่ ประมาณหน้าอกนะคะ ประมาณหน้าอกก็ประมาณเมตรหนึ่งนะคะเมตรเศษๆนี่นะคะระดับความลึกทีนี้เดี๋ยว จะขอให้น้องฟิวเนี่ยมาเทพื้นนะคะทั้งหมดเนี่ยเราจะเทพื้น เดี๋ยวไกลไม่ได้ยินนะคะ ท่านผู้ชมไม่ได้ยิน <coughs> งั้นเดี๋ยวน้องอ้อยจะพาท่านผู้ชมดูนะคะว่าน้องอ้อยจะทำแบบไหนหมายความว่าน้องอ้อยจะใช้มิสเตอร์ฮิวมัสของเราเนี่ยที่จริงหลายๆคนก็จะมองว่าเป็นปุ๋ยแต่อีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งของประโยชน์ของเขาและที่เขาทำได้ศักยภาพของเขาที่มิสเตอร์ฮิวมัสของเราทำได้ก็คือ สามารถที่จะปูพื้นนะคะรองก้นหลุมนะคะ ท่านที่เก็บน้ำไม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอ้อยใช้พื้นที่ในบ้านของตัวเองเป็นแปลงสาธิตนะคะในการเก็บน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับความลึกอยู่ที่หน้าอกนะคะน้ำอ้อยก็ไม่รู้ว่าลึกอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาติดตามดูเดี๋ยวจะให้น้องฟิวเป็นคนพาใส่นะคะงั้นเดี๋ยวน้ำอ้อยขออนุญาตไปจับกล้องพาดูนะคะ ไปนะคะ1 2 3 4ต้องประทานโทษ แล้วทีนี้ก็คือน้องฟิวก็จะลงไปนะคะ น้องฟิวลงไปเสร็จนะคะน้องฟิวบอกว่า จะยังไงคะฟิวจะใส่ก่อน ปูพื้นก่อนนะคะ อ้าวน้ำไม่ได้อัญเชิญก็ออกมาเลย ว่าก็ยังไม่ได้พาดูบ่อบาดาลของเราซึ่งตอนนี้น้องฟิวช่วยจับ ฮิวมัสมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ว่าเป็นยังไง ให้น้องฟิวจับให้ดู นี่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมยิปซัมถามว่าทำไมของเราไม่ดำแล้วถามว่าเราก็ตั้งคำถามว่าแล้วจะดำไปทำไม โอ้โหคุณฟิวนี่ คุณน้องฟิวไม่มีกำหวานเลยนะคะคุณน้องฟิวนี่เล่นปูแบบ <laughs> กรุณาใช้ บาทาของท่านเคลียร์เกลี่ยด้วยนะคะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ค่ะเกษตรกรนี่ต้องใช้ทั้งตีนทั้งมือนะคะแล้วก็ โอเคโอ้โหน้องเขาสุภาพนะคะไม่ใช้ ก็ใช้มือ แล้วก็เราก็ปูเหมือนถ้าใครถามก็ที่จริงบางคนเขาก็จะหวานใช่ไหมคะ ก็เลยปรึกษาน้องฟิวว่าเอาไงเดียตอนแรกจะทำเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะจะเลี้ยงปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเราโตวันโตคืนปรากฏว่าเฮ้ยคุยกับน้องฟิวว่าเฮ้ยเราเป็นเกษตรกรนะลืมไปกลับมาทบทวนเราเป็นเกษตรกรใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่า เราก็จะต้องทำแบบเกษตรกร <laughs> เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาไปเลี้ยงเป็นปลาคาร์ฟนะคะเราก็ต้องคงจะกลายเป็นบ่อ เขาเรียกอะไรบ่อบัว น้องฟิวก็จะทำเป็น ร่องไปอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นหางของ อันนี้เป็นหางของมังกรนะคะนู่นหัวมังกรอันนี้ตัวมังกรแล้วนี่หางมังกรนะคะ นี่ตัวมังกรนะคะ โอ้โหคุณยายคะวันนี้สยองมากเลยค่ะคุณยาย สยองนะคะ <laughs> คุณยายเป็นนางงามอินตลเดียนะคะโพกหัว อ่ะ <laughs> อินตลเดีย เราใช้แมคโครเล็กนะคะในการที่จะขุดบ่อตรงนี้อันนี้เป็นฝีมือของน้องฟิวนะคะ และตอนนี้ฟิวก็กำลังจะปูพื้นด้วยฮิวมัสแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย น้องฟิวบอกเอาให้รู้ดำรู้แดงไปเลย เราทำวันนี้ใส่วันนี้แล้วใส่น้ำเลยพรุ่งนี้รู้เรื่อง ค่ะบ่อภายในวันเดียวนะคะ บ่อของเราขุดวันเดียวใส่วันเดียวเก็บน้ำวันเดียว อยู่ไม่อยู่ก็รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นนี่อันนี้หลักการสร้างเลนนะคะต้องบอกก่อนนะคะที่ปูเราปูเยอะเนี่ยเราปูหนานะคะเพราะเราต้องการสร้างเลนทีนี้ข้างๆนี่เรายังไม่รู้หรอกค่ะว่า มันจะเก็บน้ำอยู่ไม่อยู่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่จริงแล้ว เราช่วยเหลือเกษตรกรมาเยอะแล้วในการที่ บ่อเขาเก็บน้ำไม่อยู่เพราะฉะนั้นลักษณะของการปูพื้นดูไว้นะคะ ว่าลักษณะของการปูเราอ่ะเราจะปูแบบนี้นะคะอันนี้คือการปูพื้นแบบกักเก็บที่เขากักเก็บน้ำไม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหน้าฝนจะจัดเนี่ยน้ำจะซึมมาจากชาวบ้านด้วยนะคะ ถึงแม้เราไม่ต้องการเขาก็จะมานะคะ เพราะว่าด้วยความลาดชันของหมู่บ้านเรานะคะ น้ำที่มาจากบนเขาอ่ะก็จะไหลลงมา ทีนี้น้ำอ้อยก็คิดว่าถ้าเราทำเป็นบ่อลักษณะเป็นบ่อแบบนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยง เขาเรียกอะไรเลี้ยงบัวค่ะ น่าจะไม่มีปัญหา แต่ที่นี่จะมีปัญหาก็คือใครมานอนบ้านเราก็จะบอกว่านอนไม่หลับเพราะ มีเสียงกบเสียงเขียดนะคะไม่มันเหมือนกับร้องระงมดังมากอะ่ะ เหมือนนอนอยู่ในป่าอยู่ในทุ่งนาอะไรอย่างนั้น เวลาพี่สาวมาบ้านเขาก็จะบอกว่าหนวกหูมาก เพราะว่า มันร้องดังแล้วทีนี้บ้านเราอะค่ะ ใต้ถุนบ้านเราสูงมาก <laughs> อยากจะบอกว่าใต้ถุนบ้านสูงมากนะคะ เพราะว่า เรายกนะคะ ยกใต้ถุนบ้านนู่นโซนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ลงมาสเต็ปบันไดอันนั้นนะคะที่น้ำว่าจะทำอัดแท่งนะคะ สั่งเขาไว้ก่อนละบ้านก็ยังรกนะคะ ไม่อยากจะให้ดูมากหรอกเดี๋ยวขายหน้าขายตาตัวเอง อันนี้ลงกระไดมานะคะปึ๊บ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 ลงกระไดมาลงกระไดมาลงเลยค่ะสระบัวโดดน้ำเลยค่ะ เนี่ยอ้อยก็สามารถเล่นน้ำได้เลยนะคะว่ายน้ำได้เลยเนี่ย ดำน้ำได้เลย ไปแล้วนะคะ น้องฟิวเปิดแล้วโอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> บ่อเรานี่ขุดวันเดียวใส่ฮิวมัสวันเดียวใส่น้ำเลย นะคะ นี่มิสเตอร์ฮิวมัสของเรานะคะ ก็คือตอนนี้เขากำลังจะทำ บ่อน้ำที่ได้จากบาดาลเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องฟิวเขาไปเปิดสวิตช์ตรงไหนนะคะไปแอบดูหน่อย น้องฟิวไปเปิดสวิตช์เราทำสวิตช์สำเร็จไว้นะคะก็คือตัวนี้ผู้ชมอย่าดูบ้านน้ำอ้อยนะอาย นี่ระบบน้ำ นะคะ ระบบน้ำที่เรามีคัทเอาท์นี่เราทำคัทเอาท์ต่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ท่อ เดินท่ออย่างดีเพราะว่าเราต้องเป็นมาตรฐานนะคะนู่นนะคะท่อวิ่งไปนู่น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 แล้วบ่อบาดาลเราอยู่นู่นเดี๋ยวเราไม่พาไปดู ขอมุกก่อนใต้บันไดก่อนนะคะ อายเขาบ้านรก อ่ะ ก็เนี่ยค่ะก็คือ ตอนนี้เราก็ใส่แล้วล่ะค่ะใส่น้ำแล้วน้องฟิวใส่น้ำแล้ว น้องฟิวใส่น้ำให้แล้วนะคะสรุปว่าคือ เราวันเดียวเลยนะคะเราต้องการรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะมาดูว่าเขาปรับระดับน้ำของเราได้ใสมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่ามิสเตอร์ฮิวมัสเราใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำแรงพอสมควรเดี๋ยวน้ำอ้อยพาไปดูบ่อบาดาลนะคะอันนี้น้องฟิวต่อท่อมาแบบท่อชั่วคราวนะคะ ต่อท่อมาชั่วคราว ท่อตัวนี้นะคะแล้วก็
อาบน้ำไปไหน
ฮะ
อาบน้ำก่อน
อาบเลย เสร็จแล้วทีนี้อันนี้ก็จะเป็น บาดาลที่น้ำอ้อยขุด นะคะน้ำอ้อยก็เทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ เป็นบาดาล อ๋ออันนี้ลืมไปว่าเขาไม่ให้หุ้มหมด เดี๋ยวน้ำอ้อยจะพาดูนะคะ เดี๋ยวก่อนน้ำอ้อยขอตั้งกล้องก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครมาติดตามชมน้ำอ้อยใหม่นะคะเดี๋ยวก็ลองดูนะว่าน้ำอ้อยอ่ะ ทำอันนี้ยังไงเดี๋ยวมันจะมีไดเนี่ยค่ะเดี๋ยวน้ำอ้อยพาดูไดนะคะ อันนี้ก็คือกันฝนแต่ว่าที่นี้เราก็มุงหลังคาด้วยแหละ ที่จริงแล้วเขาให้เหลือตรงนี้ไว้นะคะ เขาให้เหลือตรงนี้ไว้ระบายความร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราคุมเนี่ย เราจะต้องคุมแบบลักษณะว่าคุมแล้วก็ให้เปิดตรงนี้นะคะลืมไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคุมไว้นะคะเพราะว่าคุมไว้กันฝนที่จริงเราก็มีหลังคาแล้วแต่ว่าเรารอบคอบไว้ก่อนนะคะ ไดตัวนี้ระดับที่น้ำอ้อยทำ ความลึกได้นะคะตรงนี้เราขุดได้อยู่ เมตรที่4นะคะที่เราเจอน้ำเป็นหินเป็นลักษณะน้ำที่มากับ ลักษณะเป็นหินเขาเรียกอะไรอะ หินถ้ำค่ะหินถ้ำ ชั้นที่4ที่เราได้น้ำนะคะ ก็ไม่ถึงกับบาดาลลึกเลยแต่ว่าเป็น เราเจอน้ำถ้ำแล้วในระดับน้ำนี่เราต้องทำอย่างนี้นะคะเพื่อให้ระบายไว้ อย่างนี้นะคะ เพื่อให้เขาระบายความร้อนตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ แล้วมันก็พาดู อันนี้มันก็มีพญานาคสวยๆให้ท่านนั่งแท่นนะคะไม่ดูนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวน้อยพาดูนะคะ พญานาคน้ำอ้อยสวยมากเลยเพราะว่า น้ำอ้อยก็เห็นอะไรไปเรื่อยเปื่อยละค่ะ ตามภาษาของเรานะคะเพราะว่าที่เราเห็นก็คือน้ำอ้อยก็เห็นท่านนะคะ ก็ท่านก็บาดาลให้นะคะโดนบันดาลให้น้ำอ้อยได้น้ำตรงนี้นะคะแล้วก็น้ำอ้อยก็เลยซื้อมาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปพาท่านไปอยู่ในน้ำให้ท่านแต่งน้ำให้เรานั่นแหละค่ะ ก็คือน้ำอ้อยก็จะ โอ้เดี๋ยวเขาจะร้อนไปไหมเนี่ย น้ำอ้อยก็ เอาอันนี้ค่ะ ลักษณะก็คือน้ำอ้อยก็ จะเอาท่านไปไว้ที่สระน้ำนะคะแล้วก็ตกแต่งท่านก็คือให้น้ำเนี่ยท่านปูดน้ำออกมาตรงนี้นะคะตรงปากท่านเนี่ย นี่นะคะ ก็พอดี ก็ เราก็ดูแล้วก็คือท่านบันดาลน้ำให้เนาะ ก็เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ลักษณะของการที่เป็นพญานาคนะคะท่านบันดาลน้ำให้ท่านสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำอ้อยก็จะ พาท่านมาอยู่ในนี้ กลายเป็นสถานที่ที่เป็นอันนี้ของท่านเลย ตรงนี้น้องอ้อยจะเรียกว่าหัวมังกรนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ซ่อมแซมตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นเกาะกลางให้ท่านอยู่นี่นะคะ แล้วก็พ่นน้ำไปเสร็จน้ำล้นจากตรงนี้ไปนู่นนะคะ นี่คือท้องมังกร ตัวมังกร หัวมังกร ตัวมังกรนะคะ หัวพญานาค ตัวพญานาค แล้วก็หางนู่นเลยนะคะ ตัวมังกร หัวมังกร ตัวมังกร ท้องมังกร แล้วก็ไปหางมังกรนะคะ แล้วก็เขาก็พุ่งน้ำไปทางนู้นนะคะ ตอนแรกน้ำอ้อยก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยคิดไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำวันนี้เราได้เนี่ยทำวันสองวันจบเนี่ย น้ำอ้อยก็จะคอยดูว่าลักษณะที่จะทดลองของมิสเตอร์ฮิวมัสเราก็คือสามารถที่จะกักเก็บน้ำอยู่หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นบ่อเก่าของน้ำอ้อยเลยนะคะ ที่ตอนลูกน้ำอ้อยเล็กๆนี่ก็พาเขามาเล่นน้ำที่นี่นะคะทำบ่อเอง แล้วก็ให้เขาว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ฝึกว่ายน้ำ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราทำเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราเก็บน้ำอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าดินของเราก็จะเป็นลักษณะของดินลูกรังนะคะ ก็จะเป็นดินอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่ซึ่ง ลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินลูกรังนั่นแหละค่ะ ก็คือเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ ดินก็ผสมเหนียวนิดๆนะคะ ขึ้นไม่ได้ ก็จะเป็นลักษณะดินคล้ายๆอย่างนั้นแหละค่ะ ก็คือเป็นดินผสมลูกรังผสมเหนียว เดี๋ยวดูว่าเขาจะเก็บน้ำอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่า น้ำอ้อยก็ยังไม่รู้เลยว่าสมมุติเราใส่น้ำไปเราทดลองใส่น้ำไปวันนี้ ถ้าเป็นน้ำบาดาลนี่น้อยตายแน่เลยจ่ายบานนะคะ แต่เนี่ยเป็นน้ำบาดาลที่เราได้แล้วล่ะ ท่านประธานมาให้ละ เราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ให้เป็น ไกด์ไลน์ให้เป็นแปลงทดลอง ให้เป็นแปลงสาธิตสำหรับเกษตรกร ด้วยไปเลยนะคะ เพราะว่า น้ำอ้อยก็ยังไม่มีพื้นที่ที่จะ เวลาใครโทรมาถามก็จะแบบว่ามันยังไง ก็ไม่รู้ยังไงอะแต่ว่าทุกคนเอาไปใช้แล้วบางคนก็บอกอยู่บางคนก็บอกไม่อยู่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่อยู่เพราะอะไร ทำเองเลยค่ะมันก็ลงมือเองเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะน้องฟิวก็ ไปจัดการทางโน้น แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าอันเนี้ยเห็นไหมคะนี่เป็นโซนหน้าบ้านของน้องอ้อยนะคะ พอขึ้นไปปุ๊บตึ๊บก็จะเป็นบันไดเห็นไหมคะ ขึ้นบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ่อกรองของน้องอ้อยเองเป็นบ่อกรองไว้สำหรับน้ำที่จะใช้ เราก็จะเป็น หินดินทรายถ่าน หินดินทรายถ่านนะคะ หินดินทรายถ่าน หินดินทรายถ่านคือเอาแบบระบบสมัยก่อนเลยอะค่ะ สมัยก่อนที่เราเคย กรองน้ำกินเองนะคะ เพราะนั้นเนี่ยมอสก็กรองน้ำบาดาลเนี่ยจะไปใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระไดขึ้นบนบ้านนะคะ ขึ้นไปชั้นบน ชั้นบนเราก็เป็นบ้านไม้แบบ เป็นบ้านเราสมัยเก่าๆนั่นแหละค่ะ สมัยก่อนนะคะ เราก็จะเป็น ไม้แต่ไม่ค่อยมีใครขึ้นเลยก็อยู่กันข้างล่างหมดเลยอะ เกลียดขึ้นเพราะว่าสูงมากเลย พอพ่อแม่อยากได้ใต้ถุนบ้านนะคะ ก็น้อยก็พอดีมันมีรอยแตกตรงนี้ค่ะ เห็นวิกฤตเป็นโอกาสมันก็เลยเอาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็บ้านก็จะได้เย็นด้วย ที่สำคัญคือเลือกที่จะทำบ่อน้ำตรงข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าบ่อบาดาลอยู่ใกล้นี่อยู่แล้วนะคะ เราได้บ่อบาดาลหน้าบ้านเราเลยนะคะ เสร็จแล้วพอได้บ่อบาดาลหน้าบ้านปุ๊บน้ำอ้อยก็เลยเห็นว่ามันอยู่ใกล้ตรงนี้ละ เราก็บ้านหน้าบ้านร้อนด้วยค่ะ แล้วตรงนี้ปูนตรงนี้ก็แตกหมดละ เพราะฉะนั้นหลักก็คือน้ำอ้อยก็ เอาความเย็นมาเลย ก็คือ ขุดเลยค่ะ ขุดหน้าบ้านเป็นสระอย่างนี้เลย เพราะว่าเราดูแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่เท่าไหร่ เพราะว่าเทปูนนะคะพ่อเทปูนไว้ แต่เราก็ไม่ได้ ถึงขนาดว่าจะมีรถมากมาย ตอนนี้เราต้องการน้ำเราต้องการชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญถ้าเราเกิดเราขุดไว้ตรงเนี้ย เราจะได้ความเย็นไว้ที่หน้าบ้านเราด้วย เพราะฉะนั้นเวลากระแสลมอะค่ะ เรื่องของฮวงจุ้ยอะ ฮวงจุ้ยก็แปลว่าน้ำกับลมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา อาศัยหลักการเนี้ยค่ะ แล้วมันจะทำให้บ้านเราเย็นด้วยที่สำคัญนะคะ แล้วน้ำมันก็จะเอาปลามาปล่อยนะคะ แล้วก็เอา ทำเป็นสระบัวนะคะ บัวเนี่ยน้ำมันอยากจะเลี้ยงบัวไว้กินหัวเขาอะค่ะ หัวบัว เขาเป็นยานะคะ รากบัว พูดผิด รากบัว แล้วก็บัวเนี่ยเราก็ไว้ใช้ ประโยชน์ได้นะคะ กลีบบัวนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ใบบัว กลีบบัว ก้านบัวเราก็มาทานนะคะ เราจะ ถ้าเราจะเลี้ยงบัวสายบัวค่ะ มันต้องมีระดับความลึกของน้ำนะคะ อันนี้ก็ ขนาดเอวของน้องฟิลเขาเป็นคนสูงนะคะ แต่ของน้ำอ้อยเนี่ยค่ะ ของเราก็รุ่นเตี้ยๆนะคะ เพราะนั้นเราก็ <laughs> คอเลยค่ะ หน้าอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเลี้ยงบัวสายได้ค่ะ เนี่ยเหมือนกับตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวน้ำอ้อยพาไปดูต้นบัวน้ำอ้อยนะคะ บัวตรงนี้น้ำอ้อยก็เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงตามประสีประสาเขาก็โตนะ แล้วก็ใสด้วย นี่ นะคะ แต่ปัญหาอีกหน่อยน้ำมันจะเขียวอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วมันก็ต้องใส่ ถ้าสามหาไม่ฮิวมัสก็คืออยู่กลางแดดไง น้ำมันนิ่ง มันก็จะเขียว วันนั้นถ้าใส่ฮิวมัสไปมันก็จะใสเลยนะคะ เนี่ยมันก็จะเลี้ยง ถ้าในเมื่อน้ำอ้อยเลี้ยงบัวตรงนี้ได้นะ เป็นบัวหลวงนะคะ เนี่ย มันก็จะได้บัวเลยต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบัว สีม่วง นี่เป็นสีชมพูพูดผิด อ่ะ อันเนี้ยบัวเล็กนะคะ แต่ทีเนี้ยน้ำอ้อยก็จะดูว่า นี่ต้นมะนาวนะคะ หลังจากที่เขาได้น้ำได้ปุ๋ยไป เขาก็แตกกิ่งใหม่ค่ะ แตกกิ่งใหม่ นะคะแตกกิ่งใหม่แล้วก็ แต่ลูกอะหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะ ก็กำลังติดดอกติดลูกนี่ นะคะ ติดดอกติดลูกเดี๋ยวน้ำอ้อยไปดูก่อนต้องเสริมน้ำหมักนะคะแต่ว่าอันนี้เขายังไม่ทันไรเพราะเขาเพิ่งได้น้ำไป แล้วก็แตกกิ่งนะคะว่าเราใช้สปริงเกอร์ ก็ไม่รู้ไงคะเอาน้ำบาดาลมาใช้เลยไม่ได้นะคะเขาบอกไม่ได้ ใช้ไม่ได้ แล้วก็นี่ดินตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาอะไรมาปลูกนะ แล้วก็มาเพาะปรุงดินเรา นั่นนะคะน้ำลงเต็ม stream เลยอย่าลืมนะคะถ้าใครมาติดตามน้ำอ้อยใหม่ก็อย่าลืมถ้าใครมาดูน้ำอ้อยใหม่ก็กดติดตามนะคะกด Subscribe ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นแล้วก็มาดูกันว่าน้ำอ้อยจะสามารถเก็บน้ำอยู่ไหมเพราะว่า เราดูก่อนว่าเราจะเก็บน้ำอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นหัวมังกรเดี๋ยวน้ำอ้อยจะเอา พญานาคมาไว้ที่นี่นะคะเอาไว้ตรงกลางนี่แล้วก็ให้น้ำเนี่ยใส่น้ำตรงนี้เดี๋ยวซ่อมแซมตรงนี้ก่อนแล้วน้ำล้น พอน้ำล้นออกมาปุ๊บเนี่ยน้ำอ้อยทำฝายตรงนี้น้ำล้นลงมา พอล้นลงมาปุ๊บก็มาใส่สระนี้นะคะ สระนี้ก็วิ่งไปนู่นเลยเราใช้แมคโครขุดเนี่ยน้องฟิวขุด ประมาณวันนึง นะคะประมาณวันนึง เราก็ได้น้ำมาปากการาชินีนะคะเนี่ยลงได้เลยเนี่ย แล้วดูซิว่าน้ำอ้อยจะดูว่าด้านข้างตรงเนี้ยค่ะเขาจะเก็บน้ำอยู่ไหม ทีนี้น้ำอ้อยจะรู้ปัญหาของเกษตรกรแล้วว่าเก็บน้ำอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้น้ำอ้อยใส่น้ำไปเต็ม stream เลยนะคะเพราะน้ำเราเป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลตรงเนี้ยมีน้ำอ้อยเจ้าเดียวที่ขุดอยู่แถวแถวละแวกนี้เขาก็จะบอกว่าคนที่มาขุดบอกว่าโหน้ำมหาศาลเลยน้ำอ้อยเหมือนเขารอคอยคนเจาะอ่ะเหมือนเขารอคอยคนเจาะเหมือนเขาอยากจะขึ้นมากเลยอ่ะเพราะว่าพอเราเวลาเราขึ้นคันเอาปุ๊บนะคะลักษณะปั๊มเราใช้แรงดันนิดเดียวเองนะคะใช้แรงดูดนิดเดียวเองเขาดูดกระตุ้นปุ๊บมันจะดีมีแรงผลักนะคะมีแรงผลักมาส่งน้ำให้น้ำเนี่ยค่ะขึ้นมาเร็วขึ้น นั่นหมายความว่าก็อย่างว่านะคะเหมือนกับเรา เหมือนกับที่เห็นนั่นแหละว่าแบบมีตามความเชื่อของไทยๆเราก็คือพญานาคท่านให้น้ำเรามานะคะก็คือเหมือนกับท่านปูดน้ำให้เรานั่นแหละนะคะเพราะว่าน้ำอ้อยโชคดีมากที่เราไปเจอน้ำอยู่ในระดับที่เมตรที่4เมตรที่3เราเป็นถ้ำนะคะเมตรแรกเราเป็นดินเมตรที่2เป็นลักษณะหินปนทรายนะคะเมตรที่3เนี่ยเราเจอ ถ้ำนะคะถ้ำเนี่ยลึกถ้ำเนี่ยมีความกลวงหรือลึกเป็นโพรงถ้ำอยู่ประมาณ2เมตรที่พี่เขาเล่าให้ฟังนะคะพอลงไปเมตรที่4เนี่ยค่ะที่เราเจอน้ำแล้วพี่เขาก็เจาะให้น้ำเนี่ยท่วมถ้ำให้หมดเลยค่ะว่าเขาไม่รู้ว่าระดับความที่เป็นโพรงอ่ะมันใหญ่ขนาดไหนแต่เขาบอกว่าที่เขาส่องกล้องลงไปอ่ะความลึกอยู่ประมาณ2เมตรนะคะความสูงของโพรงถ้ำอ่ะ สูงประมาณ2เมตรอยู่ตรงนั้นนะคะน้ำอ้อยก็เลยคิดว่าอ๋อโอ้พอถึงเวลาเขาเจาะไปเจอน้ำเนี่ยน้ำพุ่งขึ้นมากระฉูดเลยค่ะเขาบอกว่าน้ำมหาศาลเลยอ่ะคือใช้เท่าไหร่ก็โอ้โหใช้ไปเลยไม่มีวันหมดอ่ะเพราะว่า น้ำเยอะมากนะคะเขาบอกนะโอ้โหน้ำอ้อยได้ที่นั่งแล้วค่ะ ได้ที่นั่งแล้ว ก็คือสรุปว่าเราก็ได้น้ำที่ใช้แรงปั๊มนิดเดียวเองนะคะน้ำอ้อยใช้แรงปั๊มกระตุ้นปั๊มขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีแรงดันน้ำผลักออกมาเลยนะคะน้ำมันก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลย ซึ่ง เราก็ไม่ต้องไป หนักใดมากหนักปั๊มตัวปั๊มมากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะก็ดูดมาแต่น้ำนี่ใสมากเลยนะคะเพราะว่าของน้ำอ้อยเนี่ยน้ำมันจะไม่ได้เป็นสีส้มน้ำของน้อยจะเป็นลักษณะของหินปูนนะคะพอเวลาดูดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นฝ้าขาวๆ ค่ะแล้วก็ทีนี้พอดีมีต้องกราบขอบพระคุณอดีต อะไรนะหัวหน้าอุทยานเขาคิชฌกูฏนะคะท่านโทรมาคุยเรื่องฮิวมัสนี่แหละค่ะแล้วอยากใช้ฮิวมัสนะคะโทรมาปรึกษาปรากฏว่าเอาไปเอามา เราอ่ะได้ไปปรึกษาท่านแล้วบอกว่าอุ้ยคุณน้ำอ้อยมันใช้ น้ำบาดาลแล้วไปใส่ในทุเรียนเลยไม่ได้นะเดี๋ยวมันตายอ้าวก็เพิ่งรู้นะคะเพราะฉะนั้นก็ เสร็จไปเพราะว่าน้ำอ้อยก็ตายไปสังเวยไปประมาณ4ต้นนะคะเพราะไม่รู้จริงๆก็นึกว่า ปั๊มขึ้นมาเสร็จแล้วไปให้เขาเลยประมาณว่าใบนี่ขาวโพลนหมดเลยไม่ได้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิดใครติดตามชมน้ำอ้อยก็กด Subscribe ติดตามไว้เลยนะคะแล้วก็จะรู้ว่าไม่ใช่ว่าต่อบ่อบาดาลมาเสร็จแล้วไปใส่สปริงเกอร์แล้วให้ทุเรียนแล้วอู้ดีใจปรากฏว่าทุเรียนตายไป4ต้นนะคะเกือบช้าเกือบสายเกินไปเลยนะคะเกือบไปเลยเนี่ยน้ำอ้อยใช้โซนหน้าบ้านเลยนะคะ ก็คิดว่าคือน่าจะทำถูกที่สุดแล้วอันนี้ความกว้างนี่น่าจะประมาณมาจากนี่ประมาณ 4-5 เมตรนะคะ กว้างไปนู่นน่ะประมาณ3เมตร ประมาณ3เมตรนะคะแล้วก็กว้างมาเนี่ยประมาณ4เมตรนะคะแล้วยาวไปนู่นน่ะ ก็ประมาณเกือบ10เมตรนะคะก็ลึกอย่างเงี้ยค่ะน้ำอ้อยไม่อยากได้บ่อแบบสี่เหลี่ยมแบบเห็นเห็นเลยอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ได้ค่ะเราต้องมีความซอฟต์นะคะเราก็ ก็เนี่ยเห็นไหมคะฮิวมัสเห็นไหมเวลาอ่ะน้ำอ้อยดูก่อน ว่าฮิวมัสเวลาเดี๋ยวกล้องยื่นกล้องลงไปหาก่อนนะคะ ท่านจะเห็นได้ว่าฮิวมัสเห็นไหมคะ ว่าฮิวมัสอะเวลาใส่ลงไปในดินแล้วใส่ลงไปในน้ำแล้วเขาก็จะอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ น้ำท่วมขึ้นมาเขาอยู่ที่เดิมนะคะเขาไม่มีการเคลื่อนย้ายนะ เขาไม่ย้ายไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใส่ตรงไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้นเลยเห็นไหมคะน้ำท่วมมาแล้วนะ น้ำท่วมมาเสร็จแล้วเขาก็จะอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเสร็จแล้วเขาจะแลกประจุแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาแลกประจุแล้วเขาทำหน้าที่ของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นหลักการน้ำอ้อยก็คือน้ำอ้อยต้องการสร้างเลนแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าใครติดตามน้ำอ้อยใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะน้ำอ้อยจะทำเป็น EP 1 EP 2 นะคะในการใช้ กักเก็บน้ำว่าบ่อน้ำใครกักเก็บน้ำไม่อยู่อ่ะ เราก็จะเดินไปด้วยกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นน้ำอ้อยใช้พื้นที่ในบ้านของน้ำอ้อยตรงหน้าบ้านเลยนะคะเป็นแปลงสาธิตเลย เป็นบ่อสาธิตนะคะว่าจะเก็บน้ำอยู่หรือไม่ถ้าใครมาติดตามน้ำอ้อยใหม่ก็กด Subscribe เลย 095-664-4999 นี่คือเบอร์โทรของเรานะคะ แล้วก็ลองมาดูว่ามิสเตอร์ฮิวมัสของเราเนี่ยจะสามารถ พาให้เรากักเก็บน้ำอยู่ได้หรือไม่ นะคะ อย่าลืมกดติดตามน้ำอ้อยนะคะ แล้ววันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้กับคลิปในการที่จะทำบ่อตรงนี้ให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ หรือว่าเย็นนี้น้ำอ้อยดูก่อนว่าระดับน้ำเนี่ยกี่ชั่วโมงนะคะ ว่าเขาจะเต็มอ่าง เพราะตอนนี้เราปล่อยไป 10 นาทีหรือยังน้องฟิล ถึง 10 นาทีหรือยัง ยังไม่ถึง น้องบอกยังไม่ถึง 10 นาทีเลย ก็ประมาณ 7 นาที 8 นาที ไม่ถึงได้ไง เพราะว่าแม่ทำคลิปนี้ตั้ง 25 นาทีแล้ว เกือบครึ่งชั่วโมง เราจะมาดูว่า น้ำเนี่ยมันจะเต็มเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำนี่มหาศาล น้ำเนี่ยมันคือชีวิตนะคะ เพราะว่ายืนอยู่ตรงเนี้ย น้ำที่ขึ้นมาเนี่ยมันเย็นมากเลยท่านผู้ชมเย็น แล้วก็ได้กลิ่นของความเป็นออกซิเจนนะคะ เนี่ยเราต้องลักษณะของการที่เราเดี๋ยวน้ำอ้อยจะ ดูก่อนนะคะว่ากล้องเราไปได้ไหม เดี๋ยวน้ำอ้อยดูหาค่ะตั้งกล้องก่อน ค่ะ แล้วก็งั้นเดี๋ยว น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนน้ำอ้อยขออนุญาตนะคะ ตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ ก็วันนี้งั้นเดี๋ยวน้ำอ้อยก็ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ กับไอ้บ่อเนี้ยเดี๋ยวน้ำอ้อยก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแล้วกันว่า ประมาณสักช่วงเย็นกันแล้วกันน้ำอ้อยจะทำเป็น EP 1 EP 2 นะคะนี่สำหรับ EP 1เนี่ยน้ำอ้อยทำตัวอย่างแล้วนะคะ ขุดนะระดับความลึกอยู่ที่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปแล้วใส่ฮิวมัสไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน EP 1 นี้กับ EP 2 ในการที่จะดูซิว่าเขาจะเก็บน้ำอยู่ไหม เพราะว่า เราก็ปรึกษากับน้องฟิวแล้วว่าเอ้ยตอนแรกจะทำเป็นบ่อปลาคาร์ฟบอกโอ้โหเนี่ย <laughs> งบบานเลยนะ ต้องทำนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นจบ งั้นเราเป็นเกษตรกรใช่ไหมเราใส่น้ำไปจบ ปลูกบัว ได้กินรากบัว ได้กิน ก้านบัวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า EP 2 เดี๋ยวน้ำอ้อยจะพามาดูว่าน้ำมันได้เลน ในวันที่เท่าไหร่นะคะ เลนที่หมายถึงเลนที่อุดรอยรั่วของบ่อเนี่ย แล้วเก็บน้ำอยู่ไหม เดี๋ยวติดตามกันในคลิป EP 2 ต่อไปนะคะ วันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้กับวันอาทิตย์นะคะ ของวันที่ 2 มั้ง วันนี้วันที่เท่าไหร่อะน้องฟิว วันที่ 3 แล้ววันอะไร วันอาทิตย์ที่ 3 รู้สึกว่าวันคืนเนี่ยไม่เคยเลยจะจำวันที่ 3 ของวันอาทิตย์ของเดือน พฤษภาคม 2563 นะคะ กับน้ำอ้อยวราภรณ์กับเราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสวันนี้น้ำอ้อยกับน้องฟิลกราบลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ